สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมแบบถูกๆ กว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมก็เลยแนะนำร้าน Easycard นะครับผมสะดวกปลอดภัยบริการดีแน่นอนนะครับผมก็จะมีแพ็คตามที่ผมขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับสแกนบาร์โค้ดนะครับผมที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลย หรืออาจจะไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมที่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปกดได้นะครับซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอน และมีทุกแพ็คในเกมนี้นะครับผม กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราพาทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกม Honkai:Star Rail กับผม NT Channel นั่นเองนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับมาใส่ Code นะครับที่มาจากไลฟ์สดของเกมไม่นานมานี้นะครับผมซึ่ง Code นี้นะครับต้องรีบกรอกนะครับผมเพราะว่ามันจะหมดในวันที่ 28 นะครับผมตอนเวลา 11 โมงนะครับก็ต้องรีบกรอกกันหน่อยเนาะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็มาลงคลิปช้าหน่อยต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะตอนนี้ติดงานเยอะมากโอเคเราจะมาเริ่มบอกเลยกันนะผมคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะสำหรับคนที่ไม่อยากฟังนะครับผมหรืออะไรเนี้ยลีลาอะไรอย่างงี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถข้ามไปนะครับผมแล้วก็ไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยละกันนะครับผมสำหรับเรื่อง Code ต่างๆนะครับผมโอเคเรารีบใส่เลยละกันนะครับผมคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะโอเคครับผมแรกครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูซิว่ามีอะไรบ้างที่ได้มานะครับก็ได้รับ 100 เพชรทั้งหมด 4 Code ก็ทั้งหมด 400 เพชรเลยนะครับผมคุ้มมากๆนะครับก็อย่าลืมนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยได้ 400 เพชรไปฟรีๆนะครับผมบอกเลยว่าแจ่มแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถเอาไปซื้อตั๋วสุ่มดองตัวละครที่เราอยากได้กันด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็มีคนถามผมเยอะมากนะครับผมว่าเลิกเล่นหรือยังทำไมลงคลิปช้านะครับส่วนตัวนะครับผมก็อยากจะปั้นให้โหดๆก่อนนะครับผมเพราะว่าเกมแนวนี้นะครับมันเป็นเกมที่ต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ดองของรออะไรประมาณนั้นนะครับผมมันทำให้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะครับนอกจากการสุ่มตัวละครแล้วก็รอตัวละครใหม่มารีวิวอะไรประมาณนั้นละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมีคลิปรีวิวจริงหยวนนะครับรอบ EP 2นะครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยละกันนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับพาทุกคนมาแจก Code คร่าวๆละกันนะครับผมสำหรับไลฟ์สดนะครับ4 Code ด้วยกันและเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no